เคยไปเผาอยู่บางเทื่อนั้น ไปตั้งแต่8 โมงกลางคืนน่ะฮอดมื้ออื่นเช้าได้หาบหนึ่ง ไปนอนเผาอยู่สร้างผู้ใด เพื่อเพิ่นสิออกนะ
อ๋อ ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องภายในและต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวเสียงมาบ้านท่านูนสว่างเนาะพี่น้อง เมืองไซบุรี แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ก็เข้ามาก็มีครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็มีคนแนะนำบ่าวเสียงมาอีกแล้วเนาะ ว่าให้บ่าวเสียงเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นให้แหน่ ว่าเพิ่นทุกข์ยากขาดแคลนข้าวน้ำซ้ำปลากะบ่พออยู่พอกินเนาะเพิ่นว่า ก็บ่าวเสียงก็สิได้เข้าไปสอบถามครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็คือเพิ่นก็อยู่เฮือนซานพอดีเนาะ ก็เรื่องรายละเอียดนะ บ่าวเสียงก็ยังบ่ทันได้ฮู้ปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมีผู้แนะนำบ่าวเสียงมาเนาะ ก็คือคนในบ้านของเพิ่นเองเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่าวเสียงก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวบ่าวเสียงก็สิได้เข้าไปสอบถามเนาะ รายละเอียดและความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเลย ก็บ่าวเสียงก็มาฮอดบ้านท่านูนสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือนี่นะพี่น้อง บ้านเฮือนซานของเพิ่นที่มีคนแนะนำบ่าวเสียงมาเนาะ ก็คือเพิ่นอยู่นำกันจักคน บ่าวเสียงก็ยังบ่ทันได้ฮู้ได้ทราบดอกเนาะ นี่บ่าวเสียงก็สิได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะ ว่าขาดแคลนหยังแน่เนาะ หรือว่ามันเป็นจริงหรือบ่เนาะ เดี๋ยวบ่าวเสียงก็สิได้เข้าไปสอบถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
นางหง นางหลิว นางแม่ ขึ้นเทิงเตียง
สบายดี
เจ้าเนาะ อยู่นำกันจักคนเนาะตอนนี้ฮะ
โอ้ย อยู่นำกันสี่คน
สี่คนเนาะ โดย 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 นำกันสี่คน มีครอบครัวเบิดน่ะเนาะ อันลูกเต้าเด้ สองคนบ่
โดย ลูกสองคน
ลูกสองคนเนาะ ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะตอนนี้ฮะ
โอ้ย รับจ้าง
รับจ้างเนาะ อันโทษเด้อ อันชื่อหยังเนาะ
ชื่อปอง
ปองเนาะ อายุจักปี
โดย อายุ 32 ปี
32 ปีเนาะ ก็มีคนแนะนำมาเนาะ ก็คือครอบครัวเอื้อยน่ะ ว่าขาดแคลนข้าวน้ำซ้ำปลาน่ะเนาะ บ่พออยู่พอกินเนาะ คือว่ามันเป็นจังใดเนาะ
โดย โดย โอ้ย คงบ่มีไฮ่มีนาเฮ็ด มีแต่รับจ้างเพิ่น รับจ้างกะบางเทื่อกะ คันยามดำกะรับจ้างเอาข้าว รับจ้างข้าว พอได้มากินแต่ยามดำค่ะ บัดยามเกี่ยวเจ้าผัดบางเทื่อผัดผู้เพิ่นมีเพิ่นผัดเอารถตัด เอารถตัดเจ้าก็บ่ได้ไปเลย
อ๋อ บัดก็บ่ได้ไปรับจ้างให้มัน โดย โดย
บ่ได้ไป บ่ได้ไปแหละ คันอาศัยแต่ผัวหากันนั่นนี่แหละนี่ บางเทื่อเพิ่นก็ไป บางเทื่อเพิ่นก็บ่ไป
โดย
คันไปหาตัดออกตัดอ้อยก็ผู้ที่ได้แต่มากินค่ะ มากินแต่ยามเช้ายามแลงค่ะ
เนาะ โดย โดย ก็คืออันตอนนี้เอื้อยน่ะมีอาชีพพอได้ ທຳມາຫາກິນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືຕອນນີ້ເຮັດຫຍັງນີ້?
ຕອນນີ້ນະ ມີຜູ້ຈ້າງກໍໄປ ໄປເບິດ ໝູ່ຈ້າງຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ ຮັບຈ້າງ
ຄືຮັບຈ້າງເນາະ.
ຈ້າງທົ່ວໄປ.
ຈ້າງທົ່ວໄປເນາະ.
ໝູ່ຈ້າງຫຍັງກໍໄປເບິດ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ນີ້ເຮັດຫຍັງແດ່ມື້ນີ້ຮະ?
ຮັບຈ້າງໄພຫຍ້າ.
ໄພຫຍ້າບໍ່?
<laughs> ໄປໄພຫຍ້າຮັບຈ້າງເພິ່ນຫາ.
ອໍ ໄພຮັບຈ້າງນີ້ແບບໃດເນາະເອື້ອຍ?
ໄພລະ 1000 ກີບກໍໄປ.
ໄພລະ 1000 ກີບເນາະ.
ໄພລະ 1000 ກໍໄປ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ. ອັນມື້ໜຶ່ງນີ້ໄດ້ຫຼາຍບໍ່?
ຫາກໍໄປມື້ນີ້ ຫາກໍໄດ້ສີ່ໄພຫ້າໄພນີ້.
ສີ່ຫ້າໄພ. ຫາກະເຮັດມື້ນີ້ເນາະ.
ຫາກະເຮັດມື້ນີ້. ວານນີ້ກະໄປຫາບໝາກກະບົກມາຜ່າ.
ໝາກກະບົກມາຜ່າ.
ກໍໄດ້ 2 ໂລ 2 ໂລກໍ 50 ບາດ ຊິມີພຽງ ກໍມາຊື້ຢູ່ຊື້ກິນກໍເບິດ ລູກກໍແອວຄູ່ມື້.
ອໍ
ວ່າແຕ່ຕື່ນຂຶ້ນມາ ໂດຍ ແມ່ຂໍເງິນ ແມ່ຂໍເງິນນ້ອຍໆ ອັນນີ້ ເຈົ້າພັດ <laughs>
ເພິ່ນນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຄືບໍ່ມີເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາ ບໍ່ມີກິນນີ້ ຄືບໍ່ມີທີ່ທຳມາຫາກິນເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ອໍ
ນາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ບໍ່ມີນາ.
ບໍ່ມີໄຮ່ບໍ່ມີນາ.
ໂດຍ ອັນ
ມີແຕ່ຮັບຈ້າງກິນ.
ເອື້ອຍເປັນຄົນບ້ານນີ້ໄດ້ບໍ່?
ບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ບ້ານນີ້ແຫຼະ ເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ກໍຢູ່ນີ້.
ເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ ອັນນີ້ກໍມີແຕ່ເຮືອນເອື້ອຍນ້ອງ ອັນນີ້ກໍເຮືອນເອື້ອຍ ຕົວນັ້ນກໍ ຫຼັງນັ້ນກໍເຮືອນເອື້ອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເປັນບ້ານ ຄົນບ້ານນີ້ເດ້ເນາະ.
ຄົນບ້ານ ຜົວນະບ້ານອື່ນ ຜົວນະ.
ຜົວເດ້ຊະ? ຜົວນະເປັນຄົນບ້ານອື່ນບໍ່?
ຜົວເປັນຄົນບ້ານອື່ນ ຜົວນະ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຕອນນີ້ເພິ່ນໄປໃສເນາະຕອນນີ້ຮະ?
ໂອ້ຍ ໄປເຮັດງານນຳເຂົາ.
ເຮັດງານຮັບຈ້າງບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ
ໄປເຮັດເຮືອນນຳເພິ່ນ ພໍໄດ້ເງິນຊື້ເຂົ້າ.
ເງິນຊື້ເຂົ້າກິນເນາະ. ລູກນັ້ນອາຍຸຈັກປີແລ້ວ ຄົນໃຫຍ່ຮະ? ອັນນີ້ຄົນເດັກບໍ່?
ອັນນີ້ນະຜູ້ນ້ອຍ ຜູ້ໃຫຍ່ນະ 12 ປີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. 12 ປີເນາະ. ຜູ້ຊາຍບໍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ຮະ?
ຜູ້ຍິງ.
ຜູ້ຍິງເນາະ.
ອັນນີ້ຜູ້ຊາຍ ອັນນີ້
ອັນນີ້ຜູ້ຊາຍເນາະ. ໄປໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ ມັນໄປເອີ້ນບາງຢ່າງນີ້ ມັນຫຼິ້ນ ບໍ່ໄດ້ຄົມ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ເຂົ້າໂຮງຮຽນ?
ໂອ້ຍ ເຂົ້າກໍຄືເກົ່າ ຈະມຸຄັນເຂົ້າ ພັດເຈົ້າຊິໄປຮັບຈ້າງ ພັດບໍ່ມີຄົນເອົາອັນນີ້.
ອໍ ຄືສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືເອື້ອຍເພິ່ນນະມາເອົານ້ອງນີ້ເນາະ.
ເອົານ້ອງ ບັດນີ້ ຂ້ອຍໄປຫາເງິນ.
ເອື້ອຍນະຕ້ອງໄປອັນຫາຮັບຈ້າງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າເອື້ອຍເພິ່ນໄດ້ຮຽນນະ ມັນກໍບໍ່ມີຜູ້ເອົາຜູ້ມັກຫຼາຍເນາະ.
ບໍ່ມີຜູ້ເອົາ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາບັດ ກໍເລີຍເສຍສະຫຼະວ່າອອກຊະໂຮງຮຽນ ໃຫ້ມາເອົານ້ອງ.
ກໍເລີຍ ໃຫ້ມາເອົານ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເອື້ອຍກໍເລີຍໄປຫາຮັບຈ້າງ ພໍໄດ້ມາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
มันเป็นไผเป็นหยังมีบ่ในเฮือนซานนี่ฮะไผพื้น เอ้ามันบ่มืดบ่หยังบ่อยู่ค่ำคืน
บ่มี โอ้ใต้ไปโคมใต้ตะเกียงนั่นแหละ
เป็นเวลามาจักปีแล้วที่ว่าบ่มีพื้นมีไผนี่ฮะ
ตั้งแต่ลูกผู้นั้นได้ 5 ปี
อ๋อตั้งแต่ลูกคนโตเนาะ5 ปีเนาะ
จนได้12 ปีแล้วบ่ได้ใส่พื้นบ่ได้ใส่ไผนะ อยู่บางเทื่อก็ ซื้อโคมซื้อได้คันมีเงินก็ซื้อโคมแล้วไปสากเพื่อนพ่อมาได้เฉพาะกินข้าวแล้วก็กางมุ้งแล้วก็คือนอนลูกรับแล้วก็คือมอดนอน คันจังนั้นเจ้าก็สิบ่ได้กุ้มหลายมื้อ บางเทื่อก็ใส่ตะเกียง
ตะเกียงใส่น้ำมันเฮานี่บ่
ใส่ตะเกียงใส่น้ำมันนี่ ถ้าเจ้าผัด กินข้าวแล้วก็ได้มอดนอนคือเก่า
อ๋อ โดย ก็คือ พื้นไผนี่บ่มีเนาะ ที่เว้านะกะ พื้นไผนี่บ่มีแสดงของมันเป็นรถเป็นนางได้สามีบ่
บ่มี โอ้ยรถก็บ่มี รถตัวนั้นแฮงบ่มีฮอดคิง
ยังไกลเด้เนาะ โอ้ คันเว้าเรื่องรถเรื่องรางนี่ยังไกลเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ยังหากิน มื้อเนาะ
ไกลแฮงรถ แต่ข้าวก็ยัง ยังหายากเลย
เอาเลยแหละในกะลา
โดย เป็นเฮือนนี่เฮือนของเอื้อยแล้วบ่
โอ้ยเฮือนนี่ก็ เฮือนพ่อดอกเฮ็ดให้นะ เฮือนพ่อเฮ็ดให้ เอาเถียงนาพ่อมาเฮ็ดอีกแล้วบ่
เฮือนพ่อเนาะ โดย คือเอาม้างเอาไม้บ่
เออม้างเอาแป้นไม้เถียงนาเพิ่นมาเฮ็ด
ม้างเอาเป็นไม้แล้วมาเฮ็ดนะมาพอได้ปลุกอยู่อาศัย นี่บ่
พอได้ปลูกพอได้อยู่
อ๋อโดย
อันนี้ก็ เพิ่นเอาให้นี่สังกะสีน่ะตะกี้ก็มุงหญ้าแล้วเพิ่นเห็นบ่มีแล้วเพิ่นเอาสังกะสีเก่าเพิ่นให้
อ๋อแต่ก่อนน่ะมุงหญ้าเนาะ อ๋อ
แต่ก่อนน่ะมุงหญ้า บัดนี้มุงหญ้าบัดนี้มันหัวนั่นบ่ได้อยู่แถวนอกนะ กี้นะ
โดยโดยตอนนี้ก็คือหลังคานั่นดีอยู่เนาะ
เพิ่นเอาให้นี่ก็ใครแน่
โดย ก็สินักก็คือ ข้าวเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาเนี่ยเนาะ เออเนาะ เพราะว่ามื้อหยุดก็คือจบแล้วเนาะ
เขานี่แหละมันหนัก โยมมือหยุดก็คือบ่ได้กิน
หาซื้อหาเงินมาได้นี่ไปซื้อข้าวเนาะ
หาเงินมาได้คือมีแต่โฮมเสร็จแต่ข้าวลูกเดียวโล
ข้าวนี่โลจักพันอยู่บ้านนี่ฮะ
โลอยู่ในบ้านเฮานะบ่แม่นโล5-6,000บ่ โล5โล6,000 โล6,000
โล6,000นี่เนาะ โอ้โดย คือเอื้อยนั่นไปหาเงินมาก็โฮมเงินไว้ก็พอได้ซื้อข้าวเนาะ
พอได้ซื้อข้าว
ตัวนี้มีบ่ข้าวตัวนี้ฮะ
ว่ามีคือบ่มีมี มีก็ มันบ่หลาย มีก็ ดำสองสามศอกเจ้าผัดสิกินเฮิงไปได้ข้าวสองสามศอก
มีก็มันบ่หลายบ่ สองสามสอบ คือสอบใหญ่บ่?
สอบเຂົ້າเปืອກເຂົາเด้
ເອົາ ເປັນເຂົ້າເປືອກບໍ່?
ເປັນເຂົ້າເປືອກ.
ອໍ ນຶກວ່າເຂົ້າເຈົ້າ ນຶກວ່າໄອ້ເພິ່ນສີມາແລ້ວ ທັນໄດ້ສີເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ສີ ຊື້ເຂົ້າເປືອກເພິ່ນ ຊື້ເຂົ້າເປືອກ.
ອໍ ເອື້ອຍນັ້ນໄປຊື້ເຂົ້າເປືອກມາແລ້ວກໍຕ້ອງ ແລ້ວກໍໄປສີອີກບໍ່?
ໄປສີໃໝ່.
ໄປສີໃໝ່ອີກທີໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນເດ ລູກກໍໄດ້ ລູກຜູ້ໃຫຍ່ກໍໄດ້.
ອໍ ຜູ້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະບໍ່?
ກິນແຫຼະ.
ກິນຫຍັງເນາະ?
ກິນແຫຼະ. ກິນແລ້ວກໍພາໄປໄພຫຍ້າຊ່ອຍໝູ່ເພິ່ນຫາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕາສະຫວ່າງ.
ນອກຈາກອັນ
ໂດຍ
ຫາຮັບຈ້າງກໍຍາມນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຢ່າງອື່ນນຳບໍ່?
ໂຍ ເຮັດຄືເພິ່ນເລີຍແບບນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີວຽກກໍຢູ່ເຮືອນຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນມີວຽກແບບ ຄັນວ່າເພິ່ນຕັດອອກຕັດອ້ອຍກໍໄປ ອັນນັ້ນກໍໄປຫາບໝາກບົກໝາກເບັກມາຂາຍ ມາຜ່າຂາຍ ມາຜ່າ ຫາບມາແລ້ວເພື່ອຊິໄດ້ມາຜ່າອີກ ຜ່າກໍເພື່ອຊິແລ້ວ.
ໝາກບົກນະບໍ່?
ໝາກບົກນະ.
ເຂົາຂາຍເປັນນີ້ໄດ໋ ໝາກກະບົກຮະ?
ເຂົາຊື້ເປັນໂລ.
ຜ່າເປັນໂລແລ້ວມາຂາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ຳໄດ້ຊະເອື້ອຍ?
ນ້ຳກໍນ້ຳສ້າງ.
ເຮົາໃຊ້ນ້ຳສ້າງບໍ່ບ້ານນີ້?
ໃຊ້ນ້ຳສ້າງ ເພິ່ນຜູ້ນ້ຳສ້າງກໍໄກ ນ້ຳກິນນັ້ນ ນ້ຳຊິເອົາມາກິນນະ ຄັນນ້ຳໃຊ້ກໍໃຊ້ນ້ຳເອື້ອຍ.
ໂອ້ ໃຊ້ນ້ຳ ອໍ ນ້ຳໃຊ້ເອື້ອຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ນ້ຳສ້າງລະໄກ ຜູ້ໄປຕັກໄປຫາບ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຄືນ້ຳກິນນະເປັນນ້ຳສ້າງເນາະ.
ເປັນນ້ຳສ້າງ.
ໄປຕັກເອົາໄດ້ແຕ່ມື້ນີ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ ໄປຕັກແຕ່ລະມື້ນະ ໄປຕັກມາໃສ່ອູໃສ່ອັນນີ້ໄວ້ແລ້ວກະເຫິງເຕີບຢູ່. ນ້ຳສ້າງກໍນ້ຳສ້າງເຂົາດອກ ນ້ຳສ້າງແລ້ວໄປຂໍສະນຳເຂົາ ໄປຂໍສະແລ້ວອາໄສພໍໄດ້ກິນ ຜູ້ເພິ່ນມີນະ ເພິ່ນຊື້ນ້ຳກິນ ແລ້ວເປັນນ້ຳສ້າງນະ ຢູ່ໃນໄຮ່ນາເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຖົມ ແລ້ວຊຸມຂ້ອຍນັ້ນພາກັນໄປສະນ້ຳສ້າງເພິ່ນ ແລ້ວກໍມາກິນ ຕັກມາກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍຄືນ້ຳ ອັນທີ່ນ້ຳສ້າງຂອງເອື້ອຍໄປຂໍນຳເພິ່ນ ຄືເປັນທີ່ຂອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເຈົ້າຂອງຂອງເພິ່ນນະ ມີ ພໍຢູ່ພໍກິນ ເພິ່ນຊື້ນ້ຳກິນເນາະ.
ເພິ່ນມີ ເພິ່ນກິນນ້ຳຊື້ ແລ້ວບັດນີ້ ແລ້ວໄປຂໍ ໄປບອກເພິ່ນວ່າ ເຈົ້າຢ່າຖົມເດີ ຂ້ອຍຊິມາສະກິນ ບອກເພິ່ນນະ ເພິ່ນເລີຍບໍ່ຖົມ.
ກິນນ້ຳຊື້
ທີແລກນະເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິຖົມ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂ້ອຍນະ ບັດບາງເທື່ອນະ ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ນະ ໄດ້ໄປເຜົານ້ຳສ້າງນະ ເຜົາ ບາງເທື່ອກະເຜົາເບິດມື້ພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິໄດ້ເປັນຫາບນະ.
ເນາະ.
ເຜົາບໍ່ກິນນະ.
ລໍຖ້າເອົານ້ຳມັນບໍ່?
ທີ່ວ່ານ້ຳສ້າງນະ.
ໂດຍ ໄປເຜົານະ ບາງເທື່ອເບິດຄືນຈັ່ງໄດ້.
ເຜົາເອົານ້ຳນະ ນ້ຳມາຕັກກິນນະ.
ມັນຊິອອກມານະ.
ອໍ ໄດ້ຈັກຄຸນະ?
ດຽວບາງເທື່ອກໍເຜົາກໍໄດ້ຢູ່ເທື່ອລະຫາບ.
ແບບວ່າ ແຕ່ເກີດແຕ່ຈົນເຖົ້າໆ.
ໄປແຕ່ຈັກໂມງອະນະ? ເອື້ອຍໄປແຕ່ຈັກໂມງ?
ດຽວບາງເທື່ອນະເຜົາແຕ່ເຊົ້າໆນະ ເພນພຸ້ນແຫຼະມານະ 11 ໂມງ 12 ໂມງ.
ໄປເອົານ້ຳມາໄດ໋.
ໄປເອົານ້ຳນະ ໄປເຜົາເພື່ອມັນຊິອອກ. ນ້ຳນະ ຄົງບໍ່ແມ່ນມັນຊິໄຫຼແຮງນະ ຄ່ອຍໆໄຫຼ ຈະພັດຖ້າໃຫ້ຫຼາຍຈັກຕັກ ບາງເທື່ອຄັນວ່າໄປເປັນກັບໝູ່ສອງສາມຄົນກໍຖ້າກັນພຸ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິໄດ້.
ໂດຍ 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 ໄປຄືມີຈັກຄອບຄົວໄປກິນນ້ຳ ນ້ຳສ້າງມາກິນກັບເອື້ອຍ?
ຄຸ້ມຊຸມເຮືອນຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ເຮືອນເອື້ອຍຂ້ອຍ ເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ນີ້ກໍກິນເບິດ.
ກິນນ້ຳສ້າງນຳກັນເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືໃຜໄປກ່ອນກໍໄດ້ກ່ອນເນາະ ຄັນຊິວ່າກັນເນາະ.
ໃຜໄປກ່ອນໄດ້ກ່ອນເລີຍ ເອົາຕາມຄິວ.
ຕາມຄິວເນາະ.
ຄັນໄປພ້ອມກັນໄຄຢູ່.
ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍນີ້ໄປຖ້ານີ້ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້ານີ້ຈົນທ່ຽງບໍ່ ເພື່ອຊິໄດ້ນະ?
ແຕ່ເຊົ້າຈົນທ່ຽງ. ຄັນວ່າ ບາງເທື່ອນັ້ນເຄີຍໄປເຜົາຢູ່ ບາງເທື່ອນັ້ນໄປຕັ້ງແຕ່ 8 ໂມງກາງຄືນນະ ຮອດມື້ອື່ນເຊົ້າໄດ້ຫາບໜຶ່ງ.
ນ້ຳກິນກັນເນາະ. ອໍ
ໄປນອນເຜົາຢູ່ ໂດຍ ຢູ່ສ້າງຜູ້ໃດ ເພື່ອເພິ່ນຊິອອກນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບາງເທື່ອເຈົ້າໄປຮອດພັດມີຄົນເຜົາກ່ອນ ບັດນີ້ເຈົ້າກໍເຜົານຳຫຼັງເຂົາ ກໍໄດ້ນຳຫຼັງ.
ຕາມຄິວເນາະ.
ຕາມຄິວ.
ໂດຍ ໂດຍ. ກິນນ້ຳສ້າງນີ້ເປັນເວລາມານານຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ?
ກິນຕະຫຼອດ ກິນມາຕະຫຼອດ.
ກິນມາຕະຫຼອດເນາະ ບໍ່ມີກຳນົດເນາະ.
ບໍ່ມີກຳນົດ ບໍ່ມີກຳນົດວ່າຊິໄດ້ກິນນ້ຳອື່ນ ນອກຈາກວ່າຍາມຝົນໄດ້ກິນນ້ຳຝົນ ໂຕ່ງນ້ຳຝົນກິນ.
ອໍ ຄືຊ່ວງນີ້ຍາມແລ້ງເນາະ.
ບັດນີ້ຊ່ວງຍາມແລ້ງນະ ຄືເຈົ້າໄດ້ສາສ້າງບັດນີ້.
ສາສ້າງນະກໍເອົານ້ຳສ້າງມາກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ອັນເອື້ອຍເອົານ້ຳສ້າງມາກິນແລ້ວນີ້ ໄດ້ເຮັດຈັ່ງໃດ ໄດ້ຕົ້ມຢູ່ບໍ່?
ໂຍ ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມແຫຼະ.
ກິນເລີຍບໍ່?
ໂຍ ກິນຫັ້ນແຫຼະ ມາແລ້ວກໍມາຕອງ ແລ້ວກໍອັນນັ້ນກິນ. ບາງເທື່ອມັນກໍໃສ ບາງເທື່ອມັນກໍບໍ່ໃສປານໃດ.
ບໍ່ ມັນສະອາດຢູ່ລະມັ້ງເນາະ.
ມັນກໍໂຍ ສະແຫຼະເນາະ ໄປສະພັດເຈົ້າ ເວລາເຈົ້າໄປສະເຈົ້າກໍເຮັດຄັກຢູ່ ຫາພຽງໄປພັດໄປຖູຄັກແນ່.
ອໍ ດີ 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 ເພາະວ່າມັນ ໜຶ່ງມາມັນນ້ຳບາດານນະ ມັນຄືເວົ້ານັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ສິ່ງບໍລິເວນທີ່ເພິ່ນເຮັດ ທີ່ໄຮ່ທີ່ນາມັນມີຜຸຍມີຫຍັງລົງໄປເນາະ ນ້ຳສານເຄມີລົງໄປນະ ຢ້ານມັນກິນແຫຼະ ລົງທ້ອງລົງໄສ້ເຮົາແຫຼະ. ຖ້າຕົ້ມມັນຊິດີເອື້ອຍ ຕົ້ມເອົາເດ້ ກໍດີເດ້.
ເອີ ຕົ້ມຢູ່ແລ້ວມັນຫັກ ບາງເທື່ອມັນກໍບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ ຄັນບາງເທື່ອປາພ້າວກໍບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ.
ຄືວ່າແຫຼະ ເຮັດວຽກກໍໄດ້ເນາະ ຈັກຊິຫາ ຈັ່ງໃດເນາະ.
ວຽກກໍຫຼາຍ ຕື່ນຂຶ້ນມາແຕ່ລະມື້ ຈັກເສຍເຈົ້າຊິຄິດຫາພຽງແຕ່ລະມື້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ນ້ຳອັນນີ້ບໍ່ໃສ່ຕຸກ ອັນນີ້ບໍ່ ນ້ຳກິນ
ໃສ່ຕຸກອັນນີ້ແຫຼະ ດີນ້ຳກິນແຫຼະນີ້ນະ.
ອັນນ້ຳສ້າງບໍ່ນີ້?
ນ້ຳສ້າງເລີຍນະ.
ອໍ ນ້ຳສ້າງເນາະ ໃສ່ຕຸກເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ຕອນນີ້ນັ້ນ ເອື້ອຍນັ້ນ ຂາດແຄນທີ່ສຸດນັ້ນຄືຫຍັງຕອນນີ້?
ຄືເຂົ້າ.
ຄືເຂົ້າບໍ່?
ເຂົ້ານ້ຳສຳປານັ້ນຄືເຂົ້າ ຂາດແຮງທີ່ສຸດດຽວນີ້ນະ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ຫາເງິນໄດ້ກໍພໍໄດ້ແຕ່ຊື້ແຕ່ເຂົ້າເນາະ.
ພໍໄດ້ຊື້ແຕ່ເຂົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນນັ້ນເປັນໝ່ອງຄົວ ໝ່ອງຄົວເຮັດກິນບໍ່ນະຮະ?
ຂີ້ໄຟອັນນັ້ນນະ.
ຂີ້ໄຟບໍ່?
ໂດຍ.
ໝ່ອງເຮັດກັບເຂົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຟືນໄຟກໍບໍ່ມີ ມືດເດ້ເນາະ.
ມືດ.
ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະ ໃຊ້ບາງເທື່ອກໍໃຊ້ຕະກຽງເນາະ.
ໃຊ້ຕະກຽງ ໃຊ້ໄຟໂຄມ.
ໄຟໂຄມ ຕະກຽງກໍອັນຕະລາຍເດ້ ເບິ່ງໄດ້ໄຟໄໝ້ເດ້ ໄໝ້ເຮືອນນີ້ຮຽບຮ້ອຍອີກເດ້ ຈົບອີກແລ້ວ. ໃຄຢູ່ລູກເຕົ້າບໍ່ດື້ເນາະ ດື້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ໂອ້ຍ ສຸດດື້ ສຸດດື້. ຄັນແມ່ດັງໄຟແລ້ວ ມີຫຍັງກະຢ່າ ຂ້ອຍຂົນໄປຈູດເບິດ.
ເພາະວ່າມັນເດັກນ້ອຍກຳລັງດື້ເນາະ ເອີຍເນາະ.
ຈູດໜຶ່ງແຮງກະແຕກລະຈູດພອຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຈູດພອຍແລ້ວກໍລຸກວືດໆ ໂອ້ຍ ຄັນແມ່ບໍ່ເຫັນນະໄໝ້ເບິດເຮືອນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກໍເປັນອັນຍາດພີ່ນ້ອງນີ້ກະພໍຢູ່ພໍກິນຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າພໍໆສ່ຳກັນ?
ນັ້ນຢູ່ ເຂົາກໍພໍໆປານກັນ ຫາກໃຄກວ່າຂ້ອຍຢູ່.
ອໍ ຄືເອື້ອຍນະໜັກ ໜັກເນາະ.
ຂ້ອຍນະໜັກ ຂ້ອຍນັ້ນ ສອງເຮືອນນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ໂດຍ.
ວ່ານັ້ນກະຫັ້ນກະ ເພິ່ນກະບໍ່ວ່າບໍ່ມີ ມີຢູ່ ຫາກກະພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນ ເພິ່ນກະໄດ້. ໂດຍ ກະໃຄກວ່າຂ້ອຍ ໃຄກວ່າຂ້ອຍຫຼາຍນະ.
ໂດຍ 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 ເນາະ. ອໍ ອັນທີ່ວ່າທີ່ເອື້ອຍບໍ່ ເອື້ອຍຂອງເອື້ອຍຕໍ່ອີກບໍ່? ອໍ ເອື້ອຍຂອງເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ທີ່ຢູ່ນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ນະຂາດເຂົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວຊິເອົາ
ຜູ້ອັນນັ້ນມາຕັ້ງແຕ່ອັນນັ້ນນະ.
ນ້ອງຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ເດີ ຊື້ເຂົ້າເດີ.
ມີບໍ່? ໂດຍ. ບໍ່ມີ.
ເງິນນີ້ນັ້ນບໍ່ແມ່ນເງິນຂອງອັນນ້ອງດອກເດີ.
ໂດຍ.
ກໍຄືເປັນແຄ່ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເນາະ. ຄືເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ຢູ່ຕ່າງປະເທດພຸ້ນແຫຼະ ຄືຢູ່ບຶງການເນາະ ເປັນເງິນຂອງພີ່ແອວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເພິ່ນກໍໄດ້ໂອນມາໃຫ້ບ່າວຊຽງນະ ຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນໄປກ່ອນເນາະ ຄືຄົນທີ່ຂາດແຄນເຂົ້ານ້ຳຊຳປາບໍ່ມີກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ກະເອື້ອຍຮັບໄປແລ້ວກະຂໍອັນຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ. ຄຸນເດີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ເອົາເງິນມານີ້ໃຫ້ຂ້ອຍໄດ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ. ຂ້ອຍກະຄົນບໍ່ມີ ຄົນທຳມາຫາກິນ.
ໂດຍ.
ຄົນຮັບຈ້າງໄປວັນໆ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ຜົວກະຄືແນວນັ້ນແຫຼະ.
ກໍຄືຮັບຈ້າງແຫຼະເນາະ ເອື້ອຍເນາະ.
ຜົວກໍຮັບຈ້າງ ພໍໄດ້ເງິນມາຊື້ເຂົ້າກິນ.
ໂດຍ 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 ເນາະ ໂອເຄເນາະ ຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍນ້ອງກໍຊິລາເອື້ອຍໄປເດີຊະເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຖ້າມີໂອກາດໜ້າກໍຊິໄດ້ເຂົ້າມາໃໝ່ເນາະ. ເຈົ້າ ໂດຍ ເຈົ້າ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເນາະ ໝ່ອງທີ່ທຳມາເຮັດກິນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກະເຮືອນຊານເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ຂ້າງລ່າງເນາະ ເປັນສັງກະສີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຂາດແຄນກໍຄືເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາເນາະ ບໍ່ມີກິນ ລູກເຕົ້າກໍສອງຄົນໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າຫາ ເພາະວ່າບໍ່ມີທີ່ທຳມາຫາກິນເນາະ ມັນກໍເລີຍຍາກເນາະ ກໍເລີຍຮັບຈ້າງໄປວັນໆ ມື້ຕໍ່ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮືອນຊານນີ້ກໍຫຼັງໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ ຍັງມາກໍຂາດແຄນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ກໍບ່າວຊຽງກໍໄດ້ສອບຖາມແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຄຳຖາມຄອບຄົວຂອງເພິ່ນແຫຼະເນາະ ກໍຄືຂາດການຢູ່ການກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປານີ້ເນາະ ເປັນຫຼັກເປັນຕົ້ນ ກໍຄືເພາະວ່າຖ້າມື້ຢຸດກໍຄືບໍ່ໄດ້ກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາຮັບຈ້າງເນາະ ໄປວັນໆນະພີ່ນ້ອງ ຫາຮັບຈ້າງພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າເນາະ ຕົ້ນຫຼັກນະ ເພາະວ່າທີ່ທຳມາຫາກິນຂອງເພິ່ນນະບໍ່ມີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຄືຫາຮັບຈ້າງເນາະ ແລ້ວກໍເປັນນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳກິນຂອງເອື້ອຍເພິ່ນນະ ຄືເປັນນ້ຳສ້າງເນາະ ໄປຕັກເອົາ ແຕ່ໄປລໍຖ້າຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງເຊົ້າຈົນທ່ຽງເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ຄຸໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ ຄຸສອງຄຸນັ້ນແຫຼະ ເພື່ອຊິເອົານ້ຳນະມາໃຊ້ກິນເນາະ. ກະເປັນເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນນະ ຄືກະຫຼັງໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ໝ່ອງອາໄສຄືສົມບູນຢູ່ ແຕ່ວ່າໄຟກະບໍ່ມີນຳເນາະ ໝ່ອງມັນກະມືດ ແຕ່ວ່າເນາະ ໃຊ້ຕະກຽງເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຊ້ໂຄມໃຊ້ຕະກຽງເອົາ ກະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຖືວ່າໜັກພໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາກະຄືຫາຮັບຈ້າງເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກະເຂົ້າກະຍັງມີກະຍັງບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນວ່າ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຖ້າວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າຢາກຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວເພິ່ນກະຕິດຕໍ່ມາຫາບ່າວຊຽງໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ທີ່ຊິຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວເພິ່ນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຊຽງກໍຊິໄດ້ລາໄປອີກແລ້ວເນາະ ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບບ່າວຊຽງຕະຫຼອດມາເນາະ ບໍ່ວ່າໃໝ່ຫຼືເກົ່າ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າໃຫ້ມີ ທຳການທຳງານສິ່ງໃດໃນຕອນນີ້ກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນໃນການທີ່ການງານກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຊຽງຊິໄດ້ລາພີ່ລານ້ອງໄປພຸ້ນອີກແລ້ວ ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ.